อันนี้เราจะมาขยายเอวกางเกงตัวนี้ให้ดูนะคะ อันนี้เอวเดิมเขาติดป้ายมาที่ สามสิบหก แต่ว่ากางเกงไม่ถึงนะคะ ตัวนี้จะขยายออกได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือเอาเท่าที่มันออกได้นะคะ ลูกค้าบอกว่าให้เอาออกเท่าที่จะเป็นไปได้ ช่างมองงานแล้วคิดว่าออกได้ประมาณ สอง นิ้วนะคะ การขยายเอวกางเกงยีนแบบนี้โดยที่ไม่เสริมผ้าด้านข้างเนี่ย สามารถออกได้กี่นิ้วมีคำถามเข้ามาบ่อยมากนะคะ ต้องดูที่รูปทรงของตัวกางเกงตัวนั้นๆนะคะ กางเกงบางตัวขยายไม่ได้สักนิ้วก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่ากางเกงทุกตัวจะขยายเอวออกได้หลายๆนิ้วนะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นได้แค่บางตัว จริงๆการขยายเอวยีนเนี่ยสูงสุดน่าจะได้ประมาณไม่เกินสองนิ้วนะคะ เต็มที่ แต่ก็จะมีแบบพิเศษที่รูปทรงของเอว บางตัวมันอาจจะออกได้มากกว่านั้นนะคะ หรือบางตัวอาจจะออกไม่ได้สักนิ้วเลยก็มีนะคะ ไม่ใช่ทุกตัวจะขยายได้แบบนี้ย้ำนะคะว่าไม่ใช่กางเกงยีนทุกตัวจะขยายเอวออกได้แบบนี้นะคะ การขยายที่มันจะใส่ได้ที่สุดก็คือนั่นแหละเสริมผ้าด้านข้างนะคะ แต่ส่วนมากลูกค้าก็ไม่ค่อยอยากจะเสริม เราจะมาร์กตำแหน่งรอยกลางหลังไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะไปตัดขอบ ทำการเลาะขอบด้านบนออกพอประมาณนะคะ ตัวนี้ขอบสองชั้นเราก็จะใช้ผ้าขอบในมาต่อขอบนอกนะคะ เพราะว่าขยายออกหลายนิ้ว แล้วก็ตรงป้ายหนังแคบนะคะ ไม่พอที่จะเสริม จะไอใช้ผ้าต่อ แล้วก็วางปิดได้นะคะ เราก็จะทำการต่อกลางตัว เลาะปากกระเป๋าออกนะคะ เนี่ยจะขยายออกได้กี่นิ้วดูตรงนี้นะคะ ว่ามันมากน้อยแค่ไหน อย่างตัวนี้ก็ไม่เยอะนะคะ แต่เราจะแค่ว่าตัวกางเกงเวลาเขาเข้าขอบมามันจะยังดูเป็นขยุ่มขยุ่มนะคะ พอเราคลายขอบออกมามันก็จะดูได้เยอะขึ้นประมาณนั้นนะคะ เราก็วัดสอบดูนะคะว่าพอเราเย็บยืดปากกระเป๋าใหม่แล้วเราออกเอวออกได้กี่นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการต่อขอบ ตัวนี้ออกได้ประมาณสองนิ้วนะคะ แล้วก็ทำการวัดขอบในสามนิ้วนะคะ ที่เราจะตัด วัดกึ่งกลางนะคะ ราคางานขยายแก้เอวเริ่มต้นได้ตั้งแต่เท่าไหร่ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ร้อยยี่ ร้อยห้า อะไรก็ว่าไป อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่ เขตที่อยู่ของตัวเองนะคะ ว่าแต่ละท้องที่นะเขาคิดงานซ่อมงานแก้กันตัวเท่าไหร่นะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องไปหาข้อมูลในแต่ละพื้นที่ของเรานะคะ ราคางานแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไปตาม ความเป็นอยู่พื้นที่ความเจริญค่าเช่าฝีมือช่างอะไรประมาณนั้นนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนั่นแหละอยู่ที่ช่างกับลูกค้าตกลงราคากันได้นะคะ ทำการเย็บต่อขอบ จากนั้นเราก็เอาผ้าตัวในมาต่ออย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ วัดอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ตัด แล้วมาต่อเลยนะคะ ถ้าเราวัดอย่างนี้มันจะชัวร์กว่า แล้วก็ตัดผ้าส่วนเกินทิ้งได้เลย เข็มที่ใช้เป็นเข็มเบอร์ สิบสาม สิบสี่ สิบหก แล้วแต่คุณภาพจากของแต่ละคนนะคะ จากเราเราใช้เบอร์ สิบสาม เราก็เย็บงานยีนได้นะคะ ทำการเย็บยึดด้านบน จากนั้นเราก็มาทำการเข้าขอบ ต้องแบ่งกึ่งกลางตรงรอยต่อขอบนะคะ ด้ายที่เราใช้เป็นด้ายเย็บยีนเส้นใหญ่ทั้งบนและล่าง เวลาใส่ด้ายเส้นใหญ่ให้เราหมุนด้านบนให้แน่นกว่าปกติ ปรับด้ายห่างให้ได้ฝีเข็มของตัวกางเกงยีนนะคะ ทำการเข้าขอบ ตัวกางเกงจะต้องอย่าให้มันย่นนะคะ เพราะว่าขอบมันจะเหลือ อันนี้ก็คือเราขยาย เอวยีนให้มันเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ มีเข้ามาบ่อยนะคะ บอกอยากขยายเอว อยากขยายเอวเท่านั้นเท่านี้ สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว ไม่อยากเสริมผ้าเป็นไปไม่ได้นะคะ ต้องเสริมผ้าถึงจะออกได้ ถ้าขยายแบบไม่เสริมผ้า บางตัวออกไม่ได้สักนิ้วเลย บางตัวออกได้หนึ่งนิ้ว บางตัวออกได้ครึ่งนิ้ว บางตัวออกได้สองนิ้วประมาณนั้นนะคะ ถ้าสามนิ้วนี่คือเป็นไปได้ยากมากนะคะ เข้าขอบเสร็จก็ ทำการทับเส้นขอบ ตีนผีหลักๆที่เราใช้นะคะก็คือตีนผีธรรมดา ตีนผีสำหรับทำงานซ่อมจะมีคนถามเราเข้ามาบ่อย ใช้ตีนผีอะไรบ้างนะคะ ตีนผีธรรมดา ตีนผีธรรมดาซีกเล็ก ฝั่งซ้ายและขวา ตีนผีข้างเดียวข้างซ้ายและข้างขวา ตีนผีซิปซ่อน ตีนผีตะเกียบ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตีนผีเย็บย่น ประมาณนั้นที่ใช้ ที่ใช้หลักๆนะคะ ตัดเส้นขอบแล้วก็ทำการย้ำหู ย้ำหูนี้เราจะต้องย้ำยึดให้มันติดตรงปากกระเป๋านิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราขยับจนสุดผ้าแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ยึดไว้ปากกระเป๋า ผ้ากระเป๋าด้านในมันจะแลบออกมานะคะจากที่เราใช้เป็นจากจูกิคอมไดเรกนะคะ ดี ดี แอล แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ บี เจ็ด มีเพื่อนๆชอบถามว่าเราใช้จากอะไร จากรุ่นนี้มันจะหาซื้อไม่ค่อยได้แล้วนะคะ คือมันไม่มีขาย เขา เขาไม่นำเข้ามาขายอะไรประมาณนั้นนะคะ จูกิอ่ะส่วนมากมันจะผลิตรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะคะ รุ่นเก่าเขาก็จะแบบโละทิ้งไปอะไรประมาณนั้นออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะได้เอวประมาณ สามสิบเจ็ด นะคะ ว่าเอวลูกค้าเขาบอกว่าเอว สามสิบหก แต่จริงๆเอวเขาใหญ่กว่า สามสิบหก ด้านหลังก็ประมาณนี้